เมื่อต้นเดือนที่แล้วนะ มีข่าวว่า มหาเศรษฐีชาวอินเดียนะ คือราทัน ตาต้าเนี่ยเสียชีวิต ตาต้านี่เป็นชื่อของ บริษัทใหญ่นะ ใหญ่สุดในอินเดียก็ว่าได้ แล้วตัวราทันเนี่ยแกก็เป็น ซี อี โอ ดูเหมือนจะเป็นรุ่นที่สองนะ ของตระกูลทาท่าเนี่ย แล้วก็ทำให้ทาท่านี่ขยายกิจการ ใหญ่โตนะ ไม่ใช่แค่ในอินเดียแต่ว่า ไปซื้อกิจการในยุโรปอังกฤษอเมริกาหลายแห่ง เรียกว่ารวยมหาศาลเลย พอเขาเสียชีวิตเนี่ย ก็มีคนรอนะดูว่าเนี่ยพินัยกรรมของเขาเนี่ย จะมอบ ทรัพย์สิน หรือมรดกเนี่ยให้กับใครบ้าง เพราะว่าตัว ราทันเนี่ยนะ มีเงินเนี่ย จะเรียกว่า อาจจะระดับหมื่นล้านแสนล้านเลยทีเดียว คนใกล้ตัวเนี่ยก็รอนะว่า ตัวเองเนี่ยจะได้รับมรดก จากมหาเศรษฐีคนนี้ มากแค่ไหน แล้วพอเขาเปิดพินัยกรรมนะ เมื่อสักสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นข่าวใหญ่โตนะ สร้างความประหลาดใจให้กับคนมาก เพราะเงินก้อนใหญ่เนี่ย เรียกว่าก้อนใหญ่ที่สุดเลยก็ได้นะ สี่พัน ล้านบาท เขายกให้หมานะ หมาที่ เป็นเพื่อนเขานะ หรือว่าอยู่ใกล้ชิดกับเขา นอกนั้นก็ให้ผู้ช่วยคนสนิทแล้วก็พ่อครัว ส่วน พี่น้องแล้วก็หลานเนี่ยได้น้อยมาก เขาไม่มีลูกนะเพราะว่าเขาไม่ได้แต่งงาน แต่เขามี มีพี่มีน้องแล้วก็แน่นอนต้องมีหลาน ก็มีคำถามนะว่าทำไมเนี่ย พี่น้องหรือว่าหลานๆนี่ ได้น้อยมาก จากมรดก ไอ้น้อยนี่ก็อาจจะมากสำหรับเรานะแต่สำหรับ คน ทั่วไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าน้อยนะสัดส่วนมันน้อย มันก็มีคำถามนะ อาจเป็นเพราะว่า พี่น้อง แล้วก็หลานๆเนี่ย ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีกับเขาเท่าไหร่ ที่ไม่ดีอาจจะเป็นเพราะว่าประพฤติตัวไม่ดี เกกไม่เลยเกเรหรือว่าเอาแต่เที่ยวไม่ทำงาน แล้วหรือว่าหวังจะฮุบมรดกจาก ตัวเขา มันเป็นเรื่องผิดสังเกตนะ ว่า มรดก มหาศาลเนี่ย ไม่ได้ยกให้กับพี่น้องญาติมิตรเลยญาติเนี่ยหรือว่าลูกหลานแต่ว่าให้แต่ลูกน้อง และมากที่สุดก็คือหมา ในแง่หนึ่งก็เหมือนกับเป็นการประจานนะ ประจาน พี่น้องแล้วก็ หลานๆว่าเนี่ย ไม่สมควรจะได้รับ มรดก ก็คงจะเสียหน้ากันไปเยอะทีเดียว แต่มองในแง่หนึ่งนะ อาจจะเป็นไปได้ว่าที่พี่น้องแล้วก็หลานๆเนี่ยไม่ค่อยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัว ราท่านเนี่ย อาจเป็นเพราะตัวราท่านเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่น่ารักไม่น่าคบ เพราะว่าเศรษฐีจำนวนไม่น้อยเนี่ยก็ เอาแต่ทำงานหาเงิน แล้วก็ บางคนก็อารมณ์ร้าย ชอบใช้อำนาจ นะกับคนใกล้ตัว บางทีพี่น้องอาจจะทนไม่ได้หรือว่าหลานๆอาจจะทนไม่ไหว หรือว่าละอาก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์จึงไม่ค่อยดี นะกับตัวผู้ตาย แต่ที่แน่คือว่า ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่า ความสัมพันธ์ไม่ดีเนี่ย เกิดจาก พฤติกรรมของใครเนี่ย แต่คิดว่าที่มีส่วนมากคือการที่เขาไม่มีเวลา ไม่ได้ใส่ใจกับความสัมพันธ์ ในครอบครัว พอไม่ให้ความสำคัญหรือใส่ใจกับความสัมพันธ์ ในครอบครัวก็ ก็เลย ความสัมพันธ์ย่อม เหินห่างเป็นธรรมดา จะเรียกว่าเขาอยู่แบบเหงาๆก็ได้นะไม่งั้นเนี่ยไม่มีหมาเป็นเพื่อน ไอ้ตัวการที่เขาเลือกให้มรดกกับใครเนี่ยมันก็สะท้อนนะถึง วิถีชีวิตนิสัยใจคอของเขา มันก็น่าเห็นใจนะ รวยมหาศาลแต่ว่า มีหมาเป็นเพื่อนเท่านั้นแหละ นอกนั้นก็เป็นลูกน้องนะคือมีพวก พวกก็คือผู้ช่วยคนสนิทกับ คนครัว อันนี้ก็อาจจะเรียกว่า เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในการงานก็จริงนะ ประสบความสำเร็จในวิชาชีพ แต่เรียกไม่ได้นะว่าประสบความสำเร็จในชีวิตนะ เพราะว่าคนเราเนี่ย นะถ้าประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยนะ มันก็จะมีความสัมพันธ์ที่อบอุ่นกับคนใกล้ตัว ถ้ามีลูกลูกก็รัก หรือว่าดูแลใจใส่ นะ มีปัญหาก็มาปรึกษา หรือว่าตัวเองยามแก่เฒ่านะก็มีลูกหลานมาคอยดูแล มาเป็นเพื่อน แต่ว่า เขาแม้จะร่ำรวยนะ มหาศาลเลย แต่ในแง่ของชีวิตเนี่ย ไม่เรียกว่าประสบความสำเร็จ หลายคนมักจะเข้าใจนะว่าความสำเร็จในอาชีพกับความสำเร็จในชีวิตนี่เป็นเรื่องเดียวกัน แต่จริงไม่ใช่เลยคนบางคนเนี่ยแม้จะมีเงินไม่มาก อาจจะเป็นยาจก อาชีพเก็บขยะ กวาดถนน แต่ว่าลูกรักนะ ภรรยาก็รัก คนรอบข้างก็เคารพเพราะว่ามีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะ อย่างนี้เนี่ยเรียกว่ามีชีวิตที่อบอุ่น เรียกว่าประสบความสำเร็จ ในในชีวิตนะ เพราะว่าความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันก็วัดจาก ความมีน้ำใจความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความสุขภายใน ซึ่งมักก็มักจะสะท้อนจากการที่มี ครอบครัวที่อบอุ่นมีมิตรสหายนะมีคนนับหน้าถือตาแม้ว่าจะไม่ร่ำรวย แต่ก็เคารพนะ ยกย่องนะในความมีน้ำใจ ทุกวันนี้เนี่ยผู้คนเนี่ยสนใจแต่ความสำเร็จในอาชีพนะ แต่ว่า สุดท้าย ก็ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต บางคนรวยมหาศาลเลยแต่เหงาว้าเหว ตายคนเดียว ทาท่าเนี่ยก็ อาจจะไม่ถึงกับตายคนเดียวนะเพราะว่ามีหมาอยู่ด้วยมี มีลูกน้องเช่นผู้ช่วยคนสนิทแล้วก็พ่อครัว แต่ว่ามันคงไม่ใช่นะชีวิตที่ผู้คนส่วนใหญ่ปรารถนานะ มีแต่ลูกน้อง ที่เชื่อฟัง รวมทั้งหมา แต่ถ้าเรามีคนใกล้ชิดที่เขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความ เกื้อกูลต่อกัน มีลูกลูกก็รักมีภรรยาหรือสามีก็รัก อย่างนี้ดีกว่าพอตายก็ ไม่ได้ตายคนเดียวหรือว่าอย่างน้อยก็มีคนอยู่ใกล้ๆ มาให้กำลังใจ อันนี้ก็เป็น ถ้าเรามองดีๆมันก็เป็น ข้อคิดนะ สำหรับ จุดหมาย ของชีวิตเรา แต่เวลาเราดูข่าวแบบนี้เราก็จะสนใจแต่เพียงโอ้เขารักหมามากเลย นะเอายกเงิน สี่พัน ล้าน สี่พัน ล้านเนี่ยให้หมา รักหมามากเลยแต่ที่จริงก็เป็นหมาที่ อยู่ใกล้เขานะถ้าเป็นหมาตัวอื่นเขาก็ไม่ได้สนใจนะ อันนี้มันก็สะท้อนในหลายๆอย่าง งั้นเราก็ อ่านข่าวนี้เราก็ลองถามตัวเราเองว่าเราอยากจะเป็นมหาเศรษฐีอย่าง ตาท่าหรือเปล่านะหรือว่า อยากจะเป็นคนที่แม้จะไม่ร่ำรวยนะแต่ว่า มีความอบอุ่นนะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คน รวมทั้งมีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ก็ไม่รู้นะมรดกของทาท่าเนี่ย ยกให้ส่วนรวมแค่ไหนนะ องค์กร การกุศลมูลนิธิต่างๆเนี่ย ที่เขา ทำอะไรเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมเนี่ย ได้รับมรดกจากเขาแค่ไหนหรือว่าเขาไม่ได้ให้เลย อันนี้ก็ยิ่งแสดงว่าเขาเนี่ย สนใจแต่ตัวเองนะรวยก็จริงนะแต่ว่า ไม่มีน้ำใจ อันนี้ก็ ดูจากข่าวนะ อาจจะไม่ใช่เช่นนั้นก็ได้ แต่ว่าถ้าเราพิจารณาข่าวแบบนี้แล้วมันก็สะท้อนอะไรบางอย่าง ที่น่าจะเป็นบทเรียนกับเราว่า เราอยากจะเป็นอย่างเขาประสบความสำเร็จ ในอาชีพ แต่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตหรือเปล่า เตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังคอยตะผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปัณรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวาชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจัง ปัจจายโนจตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง สามสิบประการคืออายุวันนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ